เราก็จะใส่ผงไมโลเพิ่มนะคะ เพราะว่าเหมือนมันจะเละเกินไปค่ะ แล้วก็จะ <laughs> น่าจะเห็นแล้วนะคะ ก็โคลมชโลมไปเลย อุ้ยมันอาการเหมือนสลามที่ไม่ติดมือ เหรอ <laughs> เราจะเอามานวดเลยนะคะ นี่มันเป็นก้อนแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่มันได้แล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมา เทผงไมโลใส่อีกจานนะคะ ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาตรงนี้นะคะ ปั้นให้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ยังไม่เป็นสี่เหลี่ยมเลย งั้นหนูขอจิ้มก่อนแล้วกันนะคะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมาปั้นค่ะ ปั้น นี่ได้ไมโลคิวแล้วค่ะ อ่า อุ้ย ไมโลหล่นพ่อ ไม่เป็นไร ไม่ได้ตกพื้น ไม่ได้ตก นี่คือหน้าตาของไมโลคิวที่เราทำกันนะคะ แล้วก็จะวางไว้ในจานค่ะ ได้อันนึงแล้ว ขอล้างมือก่อน เอาย่อย่อย่อ มันใช่เหรอ อยากกินแล้วอ่ะ นี่ ก็จุ๋ม นี่แล้วก็มาชุบเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะ พ่อจ๋า เดี๋ยวกดตัดต่อให้หน่อย เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เสร็จกันนะคะ ตอนนี้ขอทำก่อนนะคะ กดกันเลย